โอ้โห กินกันไม่ลงจริงๆค่ะสำหรับการประกวดร้องเพลงในโครงการลูกทุ่งสแควร์ซุปเปอร์ทาเล้นท์ซีซั่น2รอบประจำเดือนกันยายนที่จัดขึ้นณลานกิจกรรม Victory Point เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ งานนี้ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวค่ะ แต่ละคนปล่อยมาเด็ดแบบไม่มียั้งกันเลย
น้องมักอายหลายขอเบอร์แหลกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไป
ดนแล้วไปที่อายอกหักดนแล้วไปที่น้องหักเขา
ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่มา แลกผู้
ก็ย้อนมันหักมันหักแต่เจ้า บ่
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งเด้อ
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา
ดีใจมากเลยนะคะ ที่ผ่านเข้ารอบนี้ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็พอได้เข้ารอบก็รู้สึกโล่งนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ที่ให้หนูผ่านเข้ารอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ประกวดลูกทุ่งสแควร์นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ขอบคุณกองเชียร์ด้านหน้าเวทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ ที่ให้ผ่านเข้ารอบนะคะ รอบต่อไปก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นการประกวดลูกทุ่งสแควร์ครั้งที่ 2 ค่ะ เพราะว่าครั้งแรกไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่ครั้งนี้ได้ผ่านเข้ารอบก็รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ ที่ให้คำติชมอันไหนดีหรือไม่ดีก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ดีใจครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวทีลูกทุ่งสแควร์ครับ ที่ได้ประกวดลูกทุ่งสแควร์ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
ลูกทุ่งสแควร์ซุปเปอร์ทาเล้นท์เฮ้
ข่าวลูกทุ่งขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบประจำเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ ส่วนเดือนหน้าใครจะได้ผ่านเข้ารอบ รอติดตามได้ที่เวทีลูกทุ่งสแควร์จุดนัดพบของคนลูกทุ่งทั้งประเทศจ้า ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย